สนับสนุนโดย เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮม keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่าง คุยทุกเรื่องของรถยนต์นะครับกับช่างดลมาสเตอร์คาร์ทุกวันจันทร์ครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมครับอาการเสียของรถยนต์นั้นเกิดขึ้นได้นะครับเมื่อถึงอายุการใช้งานของรถรุ่นนั้นๆท่านจะได้รู้เบื้องต้นเมื่อท่านดูรายการคุยกับช่างช่างดลจะมาแนะนำวิธีการดูรถของท่านนะครับหรือการซ่อมเบื้องต้นด้วยตัวท่านเองนะครับและช่วงนี้นะครับแบตเตอรี่รถยนต์นั้นสามารถฟื้นฟูสภาพแบตเตอรี่ที่เสื่อมให้กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมหรือไม่ติดตามในช่วงช่างแนะครับ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพสามารถฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้อีกหรือไม่ แบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับไม่สามารถฟื้นฟูให้กลับมาใช้งานได้นะครับเนื่องจาก ซี ซี เอ ไม่เพียงพอท่านใช้งานไม่นานก็เก็บประจุไฟไม่อยู่ครับปัญหาที่เกิดขึ้นนะมีมากมายนะครับดีที่สุดนะครับคือการ turn แบตเตอรี่กับร้านแบตเตอรี่นะครับให้นำแบตเตอรี่ไปรีไซเคิลแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ลูกใหม่แต่วิธีการดูแลนั้นสำคัญยิ่งกว่านะครับคือรักษาประจุไฟหรือการชาร์จแบตเตอรี่ให้สม่ำเสมอให้ประจุไฟไม่หมดจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่จะคงสภาพและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานสำคัญที่สุดครับคือการดูแลบำรุงรักษาแบตเตอรี่ให้มีไฟตลอดเวลาครับ อยากมั่นใจทุกการเดินทาง เอฟ บี แบตเตอรี่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์พร้อมพาคุณไปถึงจุดหมายด้วยพลังแรงและทนทุกการเดินทาง เอฟ บี แบตเตอรี่ทนได้ใจพลังไฟสูง แบตเตอรี่รถยนต์นะครับต้องหมั่นตรวจเช็คนะครับจะได้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับและช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรีมรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทยช่วงนี้พักสักครู่นะครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
Duck Hams keeps you moving.
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่ขับรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นะครับหลายท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีบทบาทสำคัญนะครับช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์แล้วก็ช่วยปกป้องชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์ถ้าน้ำมันเครื่องทั้งรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ขาดเนี่ยจะส่งผลยังไงกับเครื่องยนต์นะครับวันนี้เราได้เชิญคุณยุทธศักดิ์พระวิสัยผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคบริษัทดักแฮมเอเนจีจำกัดนะครับมาร่วมรายการกับเราแล้วสวัสดีครับพี่ยุทธครับ
สวัสดีครับช่างดลครับสวัสดีครับ
พี่ยุทธครับถ้าน้ำมันเครื่องขาดเนี่ยทั้งรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นะฮะหรือมอเตอร์ไซค์ที่เรารู้จักกันเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
จะส่งผลอย่างไรครับกับเครื่องยนต์ครับพี่ยุทธครับ
ครับผมก็อันดับแรกเลยนะครับตามที่เราทราบนะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยเราเปรียบกับร่างกายเราเนี่ยก็เหมือนกับเป็นเลือดนะครับในการที่จะหล่อเลี้ยงนะครับในร่างกายของเราดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าน้ำมันเครื่องขาดก็เหมือนเลือดขาด
ครับ ครับ ครับ
ก็จะทำให้ระบบของร่างกายเนี่ยทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับเปรียบเทียบเครื่องยนต์ก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดความเสียหายได้แต่ในส่วนของความแรงของผลกระทบระหว่าง
ครับ
รถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์จะเยอะกว่า
อ๋อครับพี่ยุทธ
นะครับเนื่องจากว่าปริมาณน้ำมันเครื่องในรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาน้อยกว่า
สาเหตุของน้ำมันเครื่องรถยนต์หายกับน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์หายเนี่ยต่างกันไหมครับอาการความเสียหายหรือสาเหตุที่หายเนี่ยต่างกันไหมครับพี่ยุทธ
ครับผม ครับตะกี้เราพูดถึงผลกระทบใช่ไหมครับว่าถ้าเป็นน้ำมันเครื่องในรถมอเตอร์ไซค์หายเนี่ยผลกระทบจะมากกว่าเนื่องจากว่าปริมาณน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาน้อยกว่า
ครับ ครับ ครับพี่ยุทธ
นะครับแต่ถ้ากล่าวถึงสาเหตุแล้วเนี่ยสาเหตุการหายของน้ำมันเครื่องเนี่ยเราสามารถจะแบ่งออกเป็นได้สองสาเหตุ
ครับพี่ยุทธ
นะครับประการแรกเกิดจากตัวน้ำมันเอง
ครับ
นะครับก็คือน้ำมันเนี่ยมันมีการระเหยอันนี้ในทางวิทยาศาสตร์หรือในทางธุรกิจน้ำมันเครื่องเนี่ยเขาจะมีการวัดในห้องแลบนะครับที่เราเรียกว่า โน แอค Test
ครับ
นะครับเป็นการวัดอัตราการระเหยของน้ำมันนะครับตามมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เขาจะวัดหลังและก่อนที่ให้ความร้อนกับตัวน้ำมันนะครับโดยที่ความร้อนที่ให้เนี่ยประมาณ
ครับ
สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นระยะเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากนั้นปุ๊บเขาก็จะวัดปริมาณน้ำมันเนี่ยก่อนและหลังว่าสูญหายไปเท่าไหร่นะครับสำหรับตามมาตรฐานในปัจจุบันนี้นะครับมาตรฐาน
ครับ
เอ พี ไอ เอส พี นะครับอัตราการระเหยเนี่ยที่ยอมรับได้ก็คือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืมครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นเป็นมาตรฐานของน้ำมันนะครับประการที่สองก็คือว่าเกิดจากกลไกอันนี้ก็คือเกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับอย่างเช่นเครื่องยนต์เนี่ยมีการสึกหรอตามสภาพอายุการใช้งานมันก็จะเกิดการสูญหายของน้ำมันได้นะครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าในส่วนของพวกซีล
ครับ ครับ ครับ
นะครับพอซีลเสื่อมสภาพนะครับเราเราต้องมีการเปลี่ยนตามระยะอะไรต่างๆเนี่ยถ้าไม่มีการเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเกิดการรั่วซึมได้นะครับอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือว่าเรามักจะมีการปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ
ครับ ครับ อ๋อ modify ครับ
อ่าใช่แล้วถ้าเปรียบเทียบระหว่างรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ครับ
เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แค่แค่สูบเดียวเพราะฉะนั้นการ
ครับ
modify การปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายกว่า
อ๋
ก็เราจะเห็นว่าจะมีร้านที่มีการปรับแต่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยค่อนข้างเยอะ
ก็แสดงว่ามีความแตกต่าง
นะครับ ใช
ระหว่างรถยนต์กับรถจักรยานยนต์แน่นอนนะครับคราวนี้ในเรื่องของรถจักรยานยนต์เนี่ยก็จะมีแบบเกียร์ธรรมดาแล้วก็แบบเกียร์
่ ครับ ครับ
automatic หรือเป็นสกูตเตอร์นะครับพี่ยุทธครับระหว่างรถเกียร์ธรรมดามอเตอร์ไซค์นะฮะกับรถสกูตเตอร์เกียร์
ครับ ครับ ครับ
automatic เนี่ยอะไรกินมากกว่ากันหรืออะไรระเหยมากกว่ากันครับ
ครับผมคือจริงๆแล้วเนี่ย สำหรับสาเหตุแล้วก็ปัจจัยในการที่ทำให้เกิดน้ำมันเครื่องหายเนี่ยคล้ายๆกันนะครับแต่เนื่องจากว่าสกูตเตอร์เนี่ยน้ำมันที่ใช้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นเบอร์
ครับ
ห้า ดับเบิลยู หรืออะไรต่างๆนะครับอันเนี้ยคือคือคือถ้าตัวเลขข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างที่จะใสก็คือ
ครับ
ห้า ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยู อะไรเนี่ย ความเสี่ยงในการที่จะเกิดน้ำมันหายเนี่ยก็จะสูงขึ้นนิดนึง
ครับ
นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าผู้ใช้เนี่ยมีประสบการณ์ว่าเออใช้น้ำมันเบอร์นี้แล้วมีความรู้สึกว่าเออน้ำมันมันมันหายนะ
ครับ
คุณก็ไปปรับเบอร์ข้างหน้าให้มันสูงขึ้นนิดนึง
เบอร์หน้าก็คือเบอร์ห้าหรือเบอร์สิบใช่ไหมครับอ๋ออ๋อ
นี่ ใช่ครับอาจจะเป็น สิบดับเบิลยู
แสดงว่าต่างจากต่างจากรถรถยนต์
หรือสิบห้าดับเบิลยู ครับ
ถูกไหมฮะ
อือฮึ
รถยนต์จะดูเบอร์ท้าย
ครับ
เบอร์สามสิบเบอร์สี่สิบเบอร์ห้าสิบแต่ถ้าเป็นจักรยานยนต์ให้ดูเบอร์หน้าใช่ไหมครับพี่ยุทธอันนี้ช่างนนท์เข้าใจถูกต้องนะฮะ
ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เบอร์หน้าคือสิบ ดับเบิลยู สี่สิบ สิบดับเบิลยู
ครับ
สามสิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ หรือ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ใช่ไหมครับโอเคเบอร์หน้าครับต่อเลยครับพี่ยุทธครับเข้าใจละ
ถูกต้องครับใช่ ใช่ใช่ครับการที่น้ำมันหายเนี่ยนะครับที่เกิดจากในในส่วนของตัวน้ำมันเองแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อย
ครับ อ๋อ
เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอว่าผู้ใช้เนี่ยมีการ modify เครื่องยนต์อย่างเช่นไปปาดแหวนไปเปลี่ยนในส่วนของลูกสูบทำเสื้อใหม่ต่างๆ
อ่า ทำเสื้อใหม่อะไรใหม่ลูกสูบใหม่ครับครับ
ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้ค่านะครับมาตรฐานเนี่ยผิดเพี้ยนไปจากในส่วนของโรงงานก็เลยทำให้เกิดการกินน้ำมันเครื่องได้
ก็แสดงว่ารถ Standard Spec หรือ Standard จากโรงงานปกติเนี่ยใช้น้ำมันเครื่องแล้วไม่ควรจะกินไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์
ครับ
automatic หรือที่เรียกกันว่ารถสกูตเตอร์ถูกต้องไหมครับพี่ยุทธ
ถูกต้องครับ
แต่รถ Modify เนี่ยจะพบปัญหาการกินน้ำมันเครื่องอันนี้อันนี้ที่พี่ยุทธบอกไปว่า Modify ทั้งลูกทั้งแหวนทั้งปอกทั้งสารพัดอะ
อือฮึ ครับ
Modify แบบเต็มสูบเนี่ยมีผลกระทบหรือมีผล
มีผลอย่างมากเลยครับมีผลอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าโดยเฉพาะในส่วนของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตัวปริมาณน้ำมันเครื่องเนี่ยค่อนข้างน้อย
กับเครื่องยนต์อ๋อครับพี่ยุทธครับ ครับ ครับพี่ยุทธ
ดังนั้นการที่เขาสูญหายไปอย่างเช่นแต่ตะกี้ผมบอกว่ามาตรฐาน เอ พี ไอ เอสพี
ครับ
เนี่ยมัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาสูญหายไปสัก
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอ้ก็ร้อยซีซีนะครับถ้าหนึ่งลิตรก็ประมาณร้อยซีซีเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเยอะถ้าเปรียบเทียบกับรถยนต์รถใหญ่
ครับ ถือว่าเยอะ ครับ
นะครับร้อยซีซีกับปริมาณสี่ลิตรหรือหกลิตรเนี่ยมันสัดส่วนมันต่างกันใช่
มันน้อยใช่ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยหนึ่งลิตรเนี่ยโอ้มันหายไป
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่ะฮะ
สิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเยอะ
ร้อยซีซีแล้วใช่ไหมครับก็ถือว่าเยอะ
การสึกหรอมาแน่นอนถ้าอย่างนี้นะครับแล้วมีวิธีแก้ไขยังไงบ้างครับพี่ยุทธครับในเรื่องของรถ
ครับ
modify และน้ำมันเครื่องหายครับพี่ยุทธ
คืออันดับแรกเลยนะครับผู้ใช้เนี่ยนะครับผู้ modify จะต้อง ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องการที่
ครับ
power แรงขึ้นอะไรต่างๆขึ้น
ฮะ
ก็ต้องชดเชยในส่วนของตัวน้ำมันเนี่ยที่มันอาจจะมีการที่เล็ดลอดไปในห้องเผาไหม้มากขึ้น
อ๋อ
ก็คือหนึ่งเนี่ยจะต้องยอมรับสภาพนะครับ
ก็แสดงว่าสายแต่งสายแข่งเขารู้ดีอยู่แล้ว
ใช
ว่ารถเขาน้ำมันเครื่องอาจจะมีปัญหา
่ใช่ ครับ ครับ
อาจจะต้องเช็คบ่อยหน่อย
ใช่ครับ
เนื่องจากปริมาณน้ำมันเครื่องที่เติมในรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ modify เนี่ย
ครับ
มันมีจำนวนน้อยอย่างที่พี่ยุทธพูดถูกต้องนะครับพี่
ใช่ครับ ถูกต้องครับ อีกส่วนหนึ่งที่น้ำมันช่วยได้นะครับก็คือเลือกน้ำมันที่เบอร์ข้างหน้านะครับ
ครับ
สูงนิดนึงนะครับสิบ
อืม
สิบห้า ดับเบิลยู สิบ ดับเบิลยู หรือว่า ยี่สิบ ดับเบิลยู อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเพิ่มความหนืด
ใช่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 
จะได้จะได้ช่วยในเรื่องของน้ำมันเครื่องจะได้ไม่หาย
ถูกต้องครับ ก็คือทั้งเบอร์ข้างหน้าและเบอร์ข้างหลังก็ให้มันสูงนิดนึง
อ่ะ อยากให้พี่ยุทธแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องสำหรับดูแลรถจักรยานยนต์ของดักแฮมหน่อยครับว่ามีตัวไหนบ้างครับพี่ยุทธ
ครับผมจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องรถยนต์มอเตอร์ไซค์ของเราเนี่ยนะครับเรามีหลากหลายนะครับที่เห็นเนี่ยจะเป็นเฉพาะในส่วนของกลุ่มพรีเมียม
บางส่วน อืมครับ
ที่เป็นสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับแล้วเราก็จะมีในส่วนของกึ่งสังเคราะห์ แล้วก็มีในส่วนของตัวเกรดธรรมดา ให้ผู้บริโภคเนี่ยเลือกใช้ตามความต้องการตามความเหมาะสม
ครับพี่ยุทธ ครับ
นะครับของเอ่อรถของเขาเองนะครับ
ครับ
สำหรับในส่วนของตัวพรีเมียมที่เป็นตัวสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะใช้คำว่า Ultimate Fully Synthetic นะครับ
อืมครับ
จะมีคำว่า Ultimate ด้วย เนื่องจากว่าเรามีส่วนผสมของ Polyol Ester ซึ่งเป็นน้ำมันพื้นฐานกรุ๊ปที่ห้า
อืม ครับ
นะครับก็เลยทำให้ตัวน้ำมันเนี่ยค่อนข้างที่จะพิเศษขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพต่างๆของน้ำมันเองเนี่ยดีขึ้น
ครับ ตัวนี้ถือเป็นเกรดสูงสุดไหมครับ
นะครับ ปัจจุบันนี้สูงสุดครับ
อ๋อครับผม
ครับเกรดสูงสุดเลยนะครับอันนี้แล้วก็ผู้บริโภคไปใช้เนี่ยก็ feedback ต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะครับดีมากเลยนะครับเราก็จะมีในส่วนของสองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่ม
ครับ ครับ ครับพี่ยุทธ
Racing Synthetic นี่ก็จะเป็นสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่มีคลัตช์นะครับคลัตช์เปียก
เรซิ่ง ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของตัว Racing Scooter นี่ก็จะเป็น มอเตอร์ไซค์ระบบเกียร์อัตโนมัตินะครับหรือว่าสกูตเตอร์นะครับทั้งสองตัวนี้ก็จะมีส่วนผสมของ
อ๋อครับ
Polyol Ester เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเบอร์หลากหลายให้เลือกใช้นะครับถ้าเป็น Racing Synthetic ก็จะมีเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วก็ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ
ครับ
นะครับถ้าสกูตเตอร์ก็จะเป็น ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ แล้วก็ ห้า ดับเบิลยู ห้าสิบ
อ๋อ
ครับ
น้ำมันเครื่องสำหรับมอเตอร์ไซค์สองจังหวะ
ครับ
กับมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะ
ครับ
ใช้ร่วมกันได้ไหมครับพี่ยุทธ
โอ้อันนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ครับ
นะครับไม่ได้เด็ดขาดเนื่องจากว่าระบบการทำงานของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สองจังหวะกับสี่จังหวะนี่เขาต่างกัน
ครับพี่ยุทธ
นะครับมอเตอร์ไซค์สองจังหวะเขาจะมีระบบที่เรียกว่า auto lube
ครับ
ก็คือว่าฉีดน้ำมันเครื่องเนี่ยผสมกับ ไอ ดีนะครับเพื่อที่จะไปหล่อลื่นในส่วนของลูกสูบ
ครับ ครับ
นะครับพอได้รับความร้อนที่ห้องเผาไหม้ปุ๊บเนี่ยเขาต้องระเหย
อ่าครับผม
นะครับเขาต้องระเหยไปแต่ถ้าเป็นสี่จังหวะนี่คล้ายๆกับรถยนต์ก็คือเขาจะอยู่ที่อ่างน้ำมันเครื่องแล้วก็จะถูกวิทย์เข้าไปหล่อลื่นนะครับไปใช้สลับกันจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ
สองจังหวะจะเห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์สองจังหวะแล้วไปใช้น้ำมันมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะบิดเครื่องมานี่ควันขโมงเลยควันขาวนะครับควันขโมงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นสลับในทางตรงข้ามถ้าเอาตัวเครื่องยนต์สี่จังหวะไปใช้สองจังหวะอันนี้ความหนืดต่างๆเนี่ยก็จะไม่ได้
ครับ ควันท่วมเลยใช่ครับ ครับ ใช่
นะครับก็จะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยเกิดการสึกหรอได้
ความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นใช้น้ำมันเครื่องให้ถูกต้องนะครับรถจักรยานยนต์ของท่านเนี่ยเป็นสองจังหวะก็ใช้น้ำมันเครื่องสำหรับสองจังหวะ
ครับ อืม
รถจักรยานยนต์ของท่านเป็นแบบสี่จังหวะก็ใช้น้ำมันเครื่องสำหรับรถจักรยานยนต์สี่จังหวะอยากให้พี่ยุทธย้ำสักนิดนึงครับว่าถ้าน้ำมันเครื่องขาดจะส่งผลยังไงบ้างครับในเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ครับ
อือฮึ ครับ ครับผมก็จะเห็นว่าในในปัจจุบันเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มี ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับมีซีซีที่สูงขึ้นเนื่องจากว่าผู้บริโภคเนี่ยต้องการอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับแรงม้าดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องที่เราเลือกใช้เนี่ยก็ควรที่จะเลือกเกรดที่สูงๆนะครับเราก็จะดูมาตรฐานเป็นหลักนะครับก็มาตรฐานสำหรับน้ำมันมอเตอร์ไซค์สี่จังหวะนะครับหลักๆเลยก็จะเป็น
ครับ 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 ครับ
JASO นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานที่อ้างอิงในส่วนประเทศญี่ปุ่น
ครับ ครับ
นะครับเราก็จะมี JASO เอ็ม เอ เอ็ม เอ ทู ก็จะเป็นสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ถ้าเป็นตัว เอ็ม บี ก็สำหรับรถมอเตอร์ไซค์แบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่า
ครับ
ประสิทธิภาพ JASO เนี่ยเราจะดูเกี่ยวกับการทำงานการของคลัตช์
ครับ
นะครับว่าเขามีการทำงานตามเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าแต่ถ้าในส่วนของการสึกหรอของลูกสูบของอะไรต่างๆเนี่ยเราให้ดู เอ พี ไอ นะครับถ้า
อ๋อ
เอ พี ไอ เนี่ยปัจจุบันนี้สูงสุดจะเป็น เอ พี ไอ เอส พี ถ้าเราใช้เลือกใช้ที่เป็น JASO เอ็ม เอ ทู เอ พี ไอ เอส พี ปุ๊บนี่ก็ถือว่า เป็นมาตรฐานที่สูงสุดแล้วถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยนะครับผมอยากแนะนำให้ใช้ตัวสังเคราะห์นั้นแต่เริ่มต้นนะครับมันจะไม่เกิดคราบสกปรกในเครื่องยนต์เมื่อมีอายุการใช้งานนานๆไป
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับ
ใช้ของดีตั้งแต่แรกเลยจบ
ถูกต้องครับ
ดูแลกันยาวๆเครื่องยนต์ก็จะทนด้วยการที่น้ำมันเครื่องยนต์ขาดในรถจักรยานยนต์นะครับส่งผลเสียเพราะว่าในจักรยานยนต์นั้นใช้น้ำมันเครื่องในปริมาณที่น้อยเพราะฉะนั้นดูแลยืดอายุปกป้องชิ้นส่วนด้วยการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจะช่วยยืดอายุการใช้งานของรถของคุณครับและวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่ยุทธศักดิ์พระวิสัยนะครับผู้อำนวยการฝ่ายเทคนิคบริษัทดักแฮมเอเนจีจำกัดเป็นอย่างมากนะครับที่มาให้ความรู้นะครับในรายการคุยกับช่างขอบคุณมากครับพี่ยุทธครับ
ครับ อือฮึ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สนับสนุนโดย เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่า ภูมิปัญญาหมอยาไทย เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
กลับเข้าสู่รายการคุยกับช่างคุยทุกเรื่องเรื่องรถกับช่างดล Master Car นะครับช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับจากชาวจังหวัดอ่างทองนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกหนึ่งแหล่งนะครับทางโซนภาคกลางนะครับมีอะไรน่าสนใจบ้างติดตามจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองกันเลยครับ
ครับก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จังหวัดอ่างทองเราก็มีนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ ตามแคมเปญเที่ยวเมืองพระใหญ่ อิ่มบุญสุขใจ เสน่ห์ไทยใกล้กรุง ก็ถือเป็นการชูจุดเด่นที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์และต้นทุนทางการท่องเที่ยวของจังหวัดอ่างทองนะครับ จังหวัดอ่างทองเรามีอัตลักษณ์เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยในด้านของศิลปะประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดวาอารามต่างๆของจังหวัดอ่างทองเรามีมากกว่า สองร้อย วัด แต่ละวัดมีอัตลักษณ์นะครับที่มีหลวงพ่อองค์ใหญ่นะครับอาทิเช่นหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงนะครับซึ่งถ้าหากท่านติดตามชมจาก เพลงชาตินะครับในช่วงเช้าและเย็นเนี่ยก็จะเห็นพระที่อยู่ในฉากแรกนะครับนั่นคือหลวงพ่อใหญ่ที่วัดม่วงนะครับยังมีหลวงพ่อโตนะครับที่วัดชัยโย วรวิหารนะครับแล้วก็มี หลวงพ่อพระศรีเมืองทองที่วัดต้นสนเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอัตลักษณ์ต่างๆที่ จังหวัดอ่างทองมีแล้วเราอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยนะครับก็ได้มีการจัดทำการรณรงค์เรื่องการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ สิบสัมผัสศรัทธาเที่ยววัดวาเมืองอ่างทองนะครับโดยพี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ยนะครับที่ส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธเนี่ยมีความเชื่อความศรัทธา ในองค์ ของพระนะครับพุทธรูปต่างๆเนี่ยนะครับจังหวัดอ่างทองเรามีอัตลักษณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเนี่ยเราก็ใช้มาตรการต่างๆเหล่านี้มากระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ เราจะทำสเกล นะครับเรื่องของการท่องเที่ยวให้ใหญ่ขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการจัดงานภูมิศิลป์ถิ่นวัฒนธรรมร่วมกับงานกาชาดที่วัดขุนอินทประมูล นะครับของอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองในห้วง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็จะมีในเรื่องของธีมงานเรื่องของการแต่งกายนะครับย้อนยุคนะครับเพื่อรำลึกถึงการเสด็จประพาสต้นของ พระพุทธเจ้าหลวงหรือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าด้วยนะครับที่เคยเสด็จที่จังหวัดอ่างทองเรานะครับก็จะมีการแต่งกายย้อนยุคแล้วก็ไปเยี่ยมชมนะครับบรรยากาศของสถานที่ที่สวยงามนะครับของวัดขุนอินทประมูลนะครับซึ่งในงานก็จะมีการจำหน่ายนะครับสินค้าต่างๆการแสดงวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องทั้งในส่วนของจังหวัดอ่างทองแล้วก็จังหวัดภาคกลางตอนบนนะครับหกจังหวัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจังหวัด อยุธยาสิงห์บุรีชัยนาทนะครับลพบุรีสระบุรีแล้วก็จังหวัดอ่างทองทั้งหกจังหวัดนะครับเราจะมาจัดการแสดงร่วมกันนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้มาท่องเที่ยวนะครับพี่น้องชาวจังหวัดอ่างทองเราพร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับด้วยรอยยิ้มและความอบอุ่นนะครับเจ้าหน้าที่ก็พร้อมที่จะดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมเยียนจังหวัดอ่างทองครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับสามารถฝากคำถามได้ผ่านทางช่องทางเพจ Facebook TikTok และ YouTube Channel ช่างดล Master Car นะครับหรือโทรสายสดทุกวันจันทร์นะครับในช่วงไลฟ์สด หนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง แปด เจ็ด แปด เก้า เก้า สาม เก้า และต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอส ที Auto Part โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ ดักแฮม Keep You Moving บ้านหมอชอนสมุนไพรเพชรบุรี มรดกล้ำค่าภูมิปัญญาหมอยาไทย วันนี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ